สวัสดีค่ะ อาจารย์ขอเล่าแบบยาวๆแล้วกันเนาะ พวกกลุ่มวีซ่า unskill เนื่องจากช่วงนี้อาจารย์ก็น้อง inbox มาถามเรื่องแคนาดาเอ่ย inbox มาถามเรื่องสวีเดนเรื่องอะไร whatever เนาะ คือพวก unskill หรือว่าต่อให้อังกฤษที่แบบโรงงานบ้าบอคอแตกอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เล่าให้ฟังแบบเล่าจริงๆเนาะ คนที่ประสบการณ์ที่อาจารย์เจอมาที่เด็กมาเล่าให้ฟังก็เป็นน้องท่านหนึ่งที่เคยไปนั่งอยู่ในรายการสถานีประชาชน whatever เนาะ สถานีประชาชนเขาก็เล่าให้ฟังว่าอย่าง in case สวีเดนเนี่ย เป็นบริษัทที่กรุงเทพ น่าจะ meaning ถึงบริษัททัวร์เนี่ยแหละ บริษัททัวร์ แต่เราไม่ได้ตีว่าบริษัททัวร์ทุกคนเป็นบริษัทที่มันไม่ดีเนาะ เก็บผลไม้สวีเดน ก็น้องก็บอกว่าเนี่ยก็ตามดูในโลกของโซเชียลมีเดียนะ ดูมาตั้งนานแล้วนะ แล้วก่อนที่จะสมัครเนี่ยเขาให้ inbox จากคนต่างประเทศเนี่ยนะ มา inbox แบบว่าวิดีโอคอลให้ดูเลย นู่นนี่นั่นเขาถึงไปวางมัดจำไว้ แล้วก็มีเพื่อนร่วมเคสอยู่ประมาณเขาจ่ายไปประมาณสักจะแสน 120,000 130,000เนี่ยหลัง เพื่อนร่วมเคสบริษัทที่กรุงเทพก็ไปดูนะ แต่ว่ามันเป็น meaning บริษัททัวร์นึกออกใช่ไหม คือแล้วไปนั่งอยู่สถานีประชาชนน่ะ อยู่ด้วยกันนะตอนโควิดอ่ะ น้องคนนี้ก็อาจารย์รู้จัก เพราะว่าเขามาเล่าให้อาจารย์ฟังโดยตรง แล้วก็เขาก็ส่งคลิปมาให้ว่าเขาไปเป็นแบบแขกรับเชิญเลย อันเนี้ยก็ทุกอย่างก็คิดว่าตัวเองดูดีแล้ว เพราะว่าตัวเองอะทำบริษัทนำเข้าส่งออกผลไม้อยู่ใช่ไหม ก็มีความรู้สึกว่า เออ ฉันได้ภาษาอังกฤษ ฉันรู้เรื่อง ฉันนู่น ฉันนี่ ฉันนั่น ปรากฏว่า ก็สถานีประชาชนก็อยู่ตามเรื่องกัน ก็ไม่รู้ว่า บัญชีม้าหรือบัญชีจริง มันหนีออกนอกประเทศไปหรือยัง whatever ก็น่าจะยังไม่ได้ คือไม่ได้คืน นึกออกใช่ไหม แล้วก็มีเพื่อนร่วมเคส เพื่อนร่วมกรณีเขามีประมาณ 40-50 คนที่เป็นต่างจังหวัดเหมือนกัน นี่ก็เล่านะ 1 เคสนะ 2 แล้ว แต่น้องคนนี้ก็กลับมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ เพราะว่าเป็นเด็กเชียงรายใช่ไหม ก็อันนี้ refer ได้ อ้างอิงได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงเนาะ ก็น้องก็มาเรียนอาหารนะคะ แล้วก็เตรียมไป แต่ว่ารู้สึกหลังๆมานางก็ไม่ไป นางมีความรู้สึกว่าถ้าเงินเดือนเมืองนอกต่ำ นางช่วยแม่ขายกิจการอยู่ที่บ้านก่อนดีกว่า whatever 1 2 3 4 อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ 2 มีใครอีก 2 เด็กบางคนที่เป็นเคสอังกฤษ รู้สึกจะเหมือนโรงงานทำขนมปัง โรงงานทำขนมปังก็เคสเหมือนกัน อ๋อ มีโทรคอลมาจากอังกฤษ ถ่ายคลิปให้ดูสภาพแวดล้อมในอังกฤษเป็นอย่างนี้ เอาคนวางมัดจำนู่นนี่นั่นโน่น อันนี้คือคนก่อกรรมอยู่อังกฤษ คนก่อกรรมอยู่อังกฤษเนี่ย รู้ไหมว่าพอสืบแล้วพอเขาสาวแล้วอ่ะอันนี้เราก็คิดว่าแบบมันบัญชีไทยแต่คนก่อกรรมอยู่อังกฤษ มันเป็นแก๊งเดียวกับอีเฮดทัฟเฟอร์ที่ คดีโกงนึกออกใช่ไหม คือแบบว่าเป็นที่โจษจันมากคือแบบว่า คือมิตรของมิตรแล้วก็ของมิตร <laughs> มิตรของมิตรแล้วก็ของมิตร คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ เหอแบบนี้ก็ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือคอจากอังกฤษก็คือพวกนี้ทำงานไม่ต้องถามว่าเขาจะห่วงเรื่องจะตกนรกหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เขาไม่กลัวอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมเขาไม่กลัวอยู่แล้วแล้วก็ ไอ้ฐานที่มั่นมิตรน้องมิตรอยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องระวังไว้เยอะๆว่ายังไง ก็ตามลำบากขนาดว่า คนเมืองไทยรู้จักบ้านพ่อบ้านแม่มันอะ อันนี้มิตรของมิตรเกาหลีอีกมิตรของมิตรเกาหลี มิตรของมิตรเกาหลีเนี่ย มันก็จะมีมิตรที่ อนุมานติ๊กต่างว่าตัวเองเป็นคนสูงส่งไป MOU กับหลายๆบริษัท แต่ก็โกงอ่ะแล้วก็เป็นมิตร อันนั้นน้องก็ไม่ออกอากาศนึกออกใช่ไหมน้องก็ไม่ยอมไม่ออกอากาศก็คือฟ้องศาลแล้วโดนแบบ 4-5 คนแบบ แสนกว่าบาท เขาเรียกเอเจนซี่ดอ เด็ก อยู่เชียงรายนี่แหละเมื่อก่อนก็เปิดออฟฟิศอยู่ข้างหน้าสถานศึกษาแห่งใหญ่ๆที่หนึ่ง <sighs> อันนี้ก็คดียุบยับเต็มหลังไปหมด แล้วก็เจอเคสอะไรอีกที่น้องมาเล่า3 4แล้วใช่ไหมเมื่อกี้เล่า3แล้วใช่ไหม4น้องเด็กอาจารย์ที่เป็นเด็กอาขา อาจารย์เคยถ้าเกิดว่าเป็น inbox ที่เป็นเพื่อนกันเนาะ ไม่ใช่ inbox ที่เป็นเพื่อนกันถ้าตามใน TikTok อาจารย์จะเห็นว่าอาจารย์ที่เคยคุยกับเขา เคสนี้เคส4แคนาดา คือจะบอกว่าอีแคนาดาเนี่ย หลายกรรมต่างกรรมต่างวาระมากนะแต่แคนาดาที่น้องอาขา มาเล่าให้ฟัง คือ น้องเสียไปแล้ว 200,000 เขาก็บอกว่าเขาขอกลับมาบ้าง ก็ได้แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้นึกออกใช่ไหม บอกมีตังค์เยอะอะดิไปเสียให้เขา 200,000 ทีเดียว คนรู้จักอาจารย์ออฟฟิศอยู่กรุงเทพคนรู้จัก แล้วก็คนรู้จักบอก ก็อาจจะ เอาเงินไปหมุนหมดแล้ว อันนี้นะคะเจอแบบนี้เนาะ3อันนี้4แล้วใช่ไหมก็ เกือบปีครึ่ง ก็ยังไม่ได้เนาะ4 5 5 5 5 เคสอะไรนะ 5 เอเจนซี่เรียน อันนี้ก็ มาจากน้องที่มาปรึกษาเอาน้องมาส่งเมื่อก่อนอาจารย์เป็นศูนย์สอบ IELTS เนาะ ออสเตรเลียจะต้องเอามาเป็นแบบสอบ IELTS โดนตอนนี้เด็กทำงานอยู่ Discount Store ที่ประเทศที่เชียงรายเนี่ยแหละ ก็ โดนเอเจนซี่เอาตังไปตั้งแต่ตอนโควิดละ 200,000 ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหาไม่เจอทวงไม่ได้ ตอนก่อนโควิด ไม่ได้ลงค่าเทอมให้เขา แล้วบอกว่าภูมิลำเนาเป็นคนเชียงราย จริงๆแค่เป็นเขยเชียงรายเฉยๆจ้า หย่ากับผัวเรียบร้อย หย่ากับ คือหมายความว่าหย่ากับเมีย เมียไล่ออกจากบ้าน เมียก็บอกว่าเราไม่รับรู้ เด็กก็ตามเงินไม่ได้ ไปฟ้องศาลอะไรยังไงก็เด็กก็ตามเงินไม่ได้ อันนี้ก็ 200,000 เนาะ แล้วก็เคสอะไรอีกอะ 4 5 6 แล้วมั้ง 7 น้องมาปรึกษาจะไป อิสราเอลนะคะ เด็กเป็นพีน้อยเกาหลีเก่านะคะ พีน้อยเกาหลีเก่า อันนี้โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตก เด็กผู้ชายนะคะ ก็คือหมายความว่าไปโดนสัญญาเอาไว้ว่าฉันจะทำให้เธอกลับไปเกาหลีได้ ขึ้นแบ็คลิสต์เลย นะคะ แล้วก็แบบฉันไปทำสัญญาว่าแบบเอาเด็กไปเกาหลีได้ เอาเด็กไปเกาหลีได้ ก็ประมาณว่า เด็กโดนไป 5-6 แสน ใครเตือนก็ไม่ฟังเด็กคนนี้ เด็กคนนี้ก็เป็น ตอนนี้ก็เป็นกำลังรอเตรียมไป อิสราเอล แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า ก็ต้องรอ <laughs> ใช่ไหม ไปถูกต้องตามกฎหมายยังไง process มันก็ต้องรออยู่แล้วอะ และยิ่งเขามีรบกัน เราก็ไม่สามารถจะส่งไปได้หรอก ก็ต้องปลอดภัย วันก่อนกรมประชุมเรียกก็ อยู่ทำแผนหรือยัง ทำแผนอพยพแผน1แผน2อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเด็กที่เขาอะไรอยู่แล้วก็ต้องระวังดีๆอะเนาะ นึกออกเนาะ ก็อันนี้อีกเคสหนึ่ง อันนั้นเขาขออนุญาตอาจารย์ถอดเทปเนาะ อันนั้นก็อย่างที่บอกอะ 6 คน 6 คน 3 ล้าน 6 คน 3 ล้าน อันนี้ก็แก๊งมิตตกที่บอกว่าจ่าย 6,000 นายจ้างออกให้หมด จ่าย 6,000 แก๊งออสเตรเลีย 6,000 จ่ายให้หมด แล้วก็โดนเรียกร้องว่าจะได้แล้วนะ ติดนู่นติดนี่จะต้องเป็นวันศุกร์ด้วยนะ แล้วบีบคั้นให้เด็กโอนเงิน อ่ะ แล้วก็จะมีช่วงแรกๆที่อาจารย์ทำช่อง TikTok อันเนี้ยเป็น TikTok ที่3แล้ว อย่างที่บอกว่าคำถามบางคำถามที่หมิ่นเหม่อะไรบางอย่างที่ทำให้ช่องอาจารย์หาย อาจารย์ก็จะไม่พูดเนาะ นึกออกใช่ไหม เพราะเราคงไม่ได้หาความรู้จากใน TikTok อย่างเดียวเนาะ ก่อนหน้านั้นก็แบบเยอะอะ เยอะมาก ฉันทำอะมันมีทุกเคสแหละเธอ เธออยากจะฟังประเทศไหนอะ คือแบบในฐานะคนทำงานน่ะฉันบอกว่าฉันว่าฉันแบบเรื่องเล่าแล้วคนอื่นเล่ามาเล่าให้ฟัง คือทักษะเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็ หลายๆอย่าง เนาะ ก็คลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะถามว่าถ้าเกิดมั่นใจว่าจะป้องกันคือหมายความว่าถ้าจ่ายตังไปไม่เครียดก็